ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่ง ไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บ เข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มทางยูทูบเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บค่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาตุ๋นไข่ค่ะ หรือว่าไข่ตุ๋น ตุ๋นไข่อันเดียวกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ใส่เห็ดหูหนู ใส่แครอทค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ ปรุงรสค่ะพี่น้อง ใส่ซอสปรุงรสไป คนอร์จักหน่อย ชูรสจักหน่อยค่ะพี่น้อง แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นแล้วเราก็สิมาใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ตีให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเอาไปนึ่ง วันนี้เราจะใส่เต้าหู้หลอดค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมเต้าหู้หลอดค่ะ ค่ะ หั่นเต้าหู้หลอดแล้ว เราก็สิมาหั่นผักชีกับต้นหอมไว้ถ้าโรยทางหน้าค่ะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะว่าพอใส่เต้าหู้หลอดลงไปแล้วมันยัง ไข่กะสุกแล้วค่ะพี่น้องคะ ใส่เต้าหู้หลอดลงไปค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเฮาก็สิมาใส่ผักชีกับต้นหอมลงไปแล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องคะ ไข่ตุ๋นยายจิ๋มค่ะ ไข่ตุ๋นเต้าหู้หลอดค่ะพี่น้อง ปะ ไปแซ่บๆ นำกันค่ะ มาค่ะพี่น้อง มากินไข่ตุ๋นนำยายจิ๋มค่ะพี่น้องค่ะ กินเล่นก็ได้ค่ะ หรือว่ากินกับข้าวก็ได้ค่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มกะกินไปนำ เบิ่งโทรทัศน์ไปนำค่ะพี่น้อง ดูโทรทัศน์ไปด้วย กินไปด้วยค่ะ นิ่มๆ หอมๆ พี่น้องค่ะ ก็สิใส่ข้าวไปจักหน่อยค่ะ เพื่อสิบ่ให้เป็นการว่ากินเปล่าๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ใส่ข้าวไปนิดนึง บ่กินหลายค่ะ ข้าวก็ได้ ก็สิกินไข่นี่นะคะ เล่นค่ะ แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง บ่ได้กินไข่ตุ๋นโดนละค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำแน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง สู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ